พี่น้องครับ หะดีษซอฮีห์ได้พูดถึงสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการถือศีลอดในเดือนชะอ์บาน ตรงกันข้ามมันก็มีหะดีษปลอม หะดีษเมาดูหะดีษดออีฟหะดีษที่ใช้ไม่ได้นี่เยอะแยะไปหมดเกี่ยวกับเดือนชะอ์บานต้องระวังด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหะดีษที่พูดถึงความประเสริฐของคืนนิสฟุชะอ์บาน ตลอดทั้งเดือนชะอ์บานเราไม่ได้ทำสุนนะห์ของท่านนบีในการถือศีลอดแต่พอถึงคืนนิสฟุชะอ์บานเราจะทำแล้วเอาหะดีษมาจากไหนไม่มีหะดีษบทใดที่พูดถึงนิสฟุชะอ์บานเป็นหะดีษซอฮีห์เลยและบางทีพฤติกรรมบางอย่าง อาจจะเป็นอุตริกรรมอาจจะเป็นบิดอะห์ โดยเฉพาะ การประพฤติการอามัลที่มันไม่มีในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอดีต มีการละหมาดที่เรียกว่าศอลาตุรรกาอิบ ละหมาดหนึ่งร้อยรอกะอัตในคืนนิสฟุชะบานบ้านเราคงจะไม่มีอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ก็ต้องบอกให้ทราบอุลามะใหญ่อย่างที่เรารู้จักเช่นท่านอัลอิมามุนนะวะวีอัลอิมามุนนะวะวีเคยเตือนประชาชาติอิสลามให้เห็นถึงภัยของการอุตริอามัลต่างๆในคืนที่เราคิดว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญโดยยึดเอามาจากสายรายงานที่มันไม่ค่อยดีมันไม่ได้ใช้ได้นะครับอัลอิมามุนนะวะวีเคยพูดถึงศอลาตุรรกาอิบเอาไว้ว่าอย่างไรท่านบอกว่าอัศศอลาตุลมะรูฟ บิศศอลาติรรกาอิบวะฮิยะ وهي ثلاث عشرة ركعة تصلى بين المغرب والعشاء ليلة أول جمعة في رجب وصلاة ليلة نصف شعبان مئة ركعة وهاتان الصلاتان بدعتان ومنكران قبيحتان ولا يغتر بذكرهما في كتاب قوت القلوب وإحياء علوم الدين ولا بالحديث المذكور فيهما فإن كل, فإن كل ذلك باطل ولا يغتر ببعض من اشتبه عليه حكمهما من الأئمة سبحان الله นี่เป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะ เข้มข้นของอัลอิมามุนนะวะวีที่พูดให้เห็นถึงการจะต้องระวังจากพฤติกรรมที่อาจจะตรงกันข้ามกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม